เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง มาเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
All New Suzuki Fronx Get ready for the new icon เป็นเจ้าของรถรุ่นใหม่ Suzuki สแกน คิว อาร์ Code ในภาพรับฟรีบัตรเติมน้ำมัน สามพัน บาทสำหรับผู้ลงทะเบียนก่อน ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด รับรถภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพฤหัสบดีครับวันนี้สรุปเรื่องราวภายในทีมมาฝากกันนะครับมีควันหลงหลังตลาดซื้อขายที่ปิดตัวลงไปแล้วนะครับเรื่องราวภายในทีมที่มีความเคลื่อนไหวพอสมควรครับตอนนี้นักเตะก็ทยอยไปติดทีมชาติกันไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติแต่ก็มีบางคนที่ซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกแคริงตันนะครับเพื่อเร่งความฟิตและได้กลับมาสู่ทีมโอมาริมก็คงทำงานในช่วงพักเบรกนี้อย่างเต็มที่ครับช่วงนี้ข่าวซื้อขายอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ข่าวภายในทีมก็คงจะซาซาลงไปในช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์หรือว่าบอลทีมชาติก็อาจจะมีวิดีโอสลับมาวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้มีข่าวดีมาฝากกันสองข่าวด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวภายในทีมครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้แล้วก็สมัคร member donate เป็นกำลังใจให้พวกเราขอบคุณมากครับ มาดูเรื่องราวภายในทีมมันก่อนครับที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้จบเรียบร้อยดีแล้วนะครับเหตุผลหนึ่งนะครับที่เชลซีเนี่ยไม่เดินดิวจาดอนซานโชสุดท้ายนักเตะย้ายไปดูแอสตันวิลล่า มีการพูดถึงมาในประเด็นนี้นะครับกับดิวสลับตัวกับเอมี่มาร์ติเนสกับวิลล่าด้วยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากย้ายแบบยืมตัวมากกว่าเพื่อจะได้ อยู่กับยูไนเต็ดจนครบสัญญาที่เซ็นกันไว้แล้วค่อยหมดสัญญาย้ายฟรีเพราะอย่างแรกคือมันจะมีโบนัสเกี่ยวกับความจงรักภักดีจะได้หลังจากที่สัญญาหมดบวกกับถ้าหมดสัญญาแล้วสามารถย้ายฟรีๆได้เนี่ยก็ทำให้เขาจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากทีมใหม่ที่ทีมนั้นไม่ต้องซื้อตัวเขาไปนะครับก็ถือเป็นเล่ห์เหลี่ยมของซานโชที่หลายๆคนเอือมระอาไปตามๆกันรายงานนี้มันมาจากฟาบริซิโอ โรมาโนในช่วงที่วิลล่านั้นปิดดีลจาดอนซานโชไปร่วมทีมได้ดูนี้ปีศาจแดงย้ำอีกทีนะครับจ่ายค่าเหนื่อยช่วยวิลล่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิลล่าจ่าย แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูอีกหนึ่งนักเตะครับที่ยังอยู่กับทีมต่อไปและก็น่าจะเป็นกำลังหลักของทีมในฤดูกาลนี้ต่อไปที่อนาคตนะครับเหตุผลส่วนหนึ่งที่คอบบี้เมนูเนี่ยไม่ได้ย้ายทีมแบบยืมตัวและก็อยู่กับปีศาจแดงต่อไปส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอมริมเนี่ยอยากให้นักเตะนั้นอยู่ต่อด้วยแล้วก็ตอนนี้เมสันเมาส์กับมาตูคุณย่าเป็นปัญหาการบาดเจ็บนะครับแต่เหตุผลจริงๆแล้วนี่มีการอัปเดตออกมานะครับ บอกว่าเซอร์จิมและคีฟเจ้าของร่วมยูไนเต็ดมีบทบาทสำคัญมากที่อยากให้เมนูอยู่กับทีมต่อแม้ว่าหลายทีมจะอยากยืมตัวก็ตามเมนูอยากไปยืมตัวกับหลายๆทีมเพื่อโอกาสลงเล่นนะครับแต่ผู้บริหารมองว่า เขาควรจะได้อยู่กับทีมและพัฒนาฝีเท้าต่อไปยังมีความหวังที่จะลงสนามมากขึ้นทุกอย่างก็จะเรียบร้อยดีนะครับโดยอัปเดตจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่ามีหลายทีมสนใจครับก่อนหน้านี้ทั้งนาโปลีโรม่ามักเซยสเปอร์วิลล่ารวมถึงเอเวอร์ตัน เมนูได้ลงเล่นมากขึ้นค่อนข้างแน่ครับเพราะว่าตำแหน่งตรงกลางเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาแล้วเช่นเดียวกับตัวรุกเบอร์สิบที่สามารถขยับไปยืนได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูเรื่องของอังเดรโอนาน่ากันบ้างครับที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเสียมือหนึ่งค่อนข้างแน่แล้วนะครับจากรายงานล่าสุดของหลายสื่อที่เขาหลุดเป็นตัวสำรอง และก็ไม่ลงเล่นเลยในพรีเมียร์ลีกสามเกมแรกที่แมนยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลฟูลแลมและก็เบอร์ลี่นะครับล่าสุดมีรายงานออกมานะครับว่าโอมริมกับโอนายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะได้ซาเน่ลาเมนเข้ามาแล้วแล้วก็มีการแข่งขันในตำแหน่งผู้รักษาประตูโอมริมย้ำชัดว่าทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองในทีมครับไม่มีใครการันตีตัวจริงนะตอนนี้รวมถึงโอนาน่าด้วยขึ้นอยู่กับฟอร์มของการเล่นที่ได้ลงไปในสนามแล้วก็ช่วยทีมเพื่อทำผลงานได้ดีเก็บสามแต้มให้ได้แล้วก็ป้องกันประตูนะครับการได้ซาเนอร์ลาเมนเข้ามาโอกาสของโอนาน่าก็น่าลดน้อยลงไปอีกครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ถูกไปยินดีเบียดลงสนามไปนะครับแต่มีเวลาสองสัปดาห์ครับในช่วงพักเบรกทีมชาติที่หลายคนจะต้องสร้างความประทับใจให้กับโอมริมในช่วงการฝึกซ้อมหรือแม้กระทั่งตอนกลับมาจากรายงานตัวทีมชาติก็ตาม มาดูบทสัมภาษณ์ของเซเนอร์ลาเมนบางส่วนนะครับที่เผยความรู้สึกหลังจากย้ายร่วมทัพปีศาจแดงเขาบอกว่าตอนที่ผมอายุห้าขวบเนี่ยยูไนเต็ดคือทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลเลยและคุณจะจดจำภาพเหล่านั้นไว้ในความทรงจำเสมอว่ายูไนเต็ดคือยิ่งใหญ่แค่ไหนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ผมได้ยินว่าพวกเขาสนใจผม มันเหมือนฝันในวัยเด็กที่กลายเป็นจริงเลยครับ ผมจำได้ว่าตอนผมเป็นเด็กแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและผมเองก็อยากช่วยทีมให้กลับไปอยู่ในจุดนั้นได้อีกครั้งหนึ่ง จุดที่สามารถลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งแล้วก็ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยนั่นคือหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของผมผมอยากเติบโตไปพร้อมกับทีมและพายูไนเต็ดกลับไปอยู่สู่ความยิ่งใหญ่ที่เคยเป็นมา เรื่องของสไตล์การเล่นนั้นลาเมนบอกว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องนะครับในความคิดของเขาเอง มีหลายจุดที่ยังต้องพัฒนาต่อได้แล้วก็ผมชอบเล่นบอลจากแนวหลังมีบอลไว้กับตัวนะครับชอบช่วยทีมควบคุมพื้นที่ในเกมรับแน่นอนว่าถ้าคุณอยากเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปด้วยเนี่ยก็ต้องมีลูกเซฟยากๆให้เห็นซึ่งผมก็มีแล้วก็จะค่อนข้างจะครบทุกด้านครับแต่ยังพัฒนาต่อได้อีกเพื่อก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งให้ได้ ส่วนไอดอลแล้วก็แรงบันดาลใจของตัวเองเมื่อโตขึ้นมาเนี่ยมี สอง คนครับ คือมานูเอล นอยเออร์ แล้วก็ติโบคูตัวผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมนะครับที่เป็นชาติเดียวกันก็มองเป็นไอดอลเหมือนกัน และอย่างที่ลาเมนก็เผยความรู้สึกออกมานะครับจากที่ทีมงานแล้วก็พิธีกรของยูไนเต็ดเนี่ยถาม พิธีกรก็บอกว่าคุณเคยทำประตูได้ในช่วงท้ายเกมด้วยนี่ สมัยเล่นให้กับเยาวชนของคลับบูธเขาบอกว่าโหคุณจำได้ด้วยเหรอนะครับมานานมากแล้วแต่ก็เป็นอีกฝันหนึ่งที่คอยช่วยทีมได้ทำประตูสุดท้ายให้กับทีมนะครับเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ ตอนนี้ยูไนเต็ดมีประตูที่รักในปีศาจแดงครับอยากมาช่วยทีมมีฝีมือที่ครบเครื่องคนหนึ่งมาดูจากข้อมูลนะครับแล้วก็มีสิ่งพิเศษคือทางเคยทำประตูมาแล้วกับการเล่นให้กับทีมเยาวชนของคลับบูธเจอกับเรอัลมาดริดในยูฟ่ายูธลีกครับก็รอให้กำลังใจกันแล้วก็รอดูว่าลามินจะเติบโตไปได้ดีแค่ไหนกับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงนะครับ พอได้ลามินเข้ามาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งผู้รักษาประตูคนอื่นนะครับรายงานออกมาล่าสุดเนี่ยบอกว่ายูไนเต็ดมีโอกาสจะปล่อยอัลไทเบนีได้เหมือนกัน ทีมที่สนใจอยู่ตอนนี้คือทับซอนสปอร์ทีมในตุรกีนะครับซึ่งตลาดตุรกีซุปเปอร์ลีกจะปิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายนยังมีเวลาอยู่ก็ต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะปล่อยจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเก็บไบเอนดีไว้ก่อน ส่วนหนึ่งข่าวที่เชื่อมโยงกันก็คือดีลของโอนาน่าแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อมริมนี่ครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องเลือกเก็บไว้สักคนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องเก็บใครคนใดคนหนึ่งไว้ระหว่างโอนาหรือเบดีแล้วก็มีลัมเมนรวมถึงทอมฮีตันนะครับโอนามีข่าวเชื่อมโยงที่จะไปซาอุดิอาระเบียได้เหมือนกันเพราะตลาดฝั่งซาอุเนี่ยเปิดถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ก็มีโอกาสจะต้องคิดให้ดีว่าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งปล่อยออกไปไหมหรือว่าจะเก็บไว้ทั้งสี่คนเลยครับ อีกหนึ่งอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวภายในทีมนะครับก็มีการยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดจะแต่งตั้ง ดรวิลเฟอร์ทบี้นะครับเป็นแพทย์ ประจำทีมชุดใหญ่คนใหม่ย้ายมาจากเอเวอร์ตัน ก็เป็นแพทย์ที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาอย่างต่อเนื่องครับก็หวังว่าจะมาช่วยดูแลนักเตะและก็การบาดเจ็บของนักเตะให้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่เจ็บบ่อยนะครับแล้วก็มีความฟิตจะทำงานร่วมกับโค้ชฟิตเนสของทีมนะครับดรวิลเฟอร์ทบี้เนี่ยเคยอยู่กับเอเวอร์ตันสามปีครับเขาเริ่มทำงานเอเวอร์ตันในปี สองพันยี่สิบสองนะครับแล้วก็อยู่จนถึงตอนนี้ครับ สองพันยี่สิบห้า แล้วก่อนนั้นเคยทำที่บริษัท เอ็น เอช เอส นะครับเป็นทีมแพทย์ของ เอ็น เอช เอส ครับอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง มาดูบทสัมภาษณ์ของเบนจามินเชสโก้กันบ้างครับที่ย้ายมาเล่นในอังกฤษแล้วก็ต้องปรับตัวเข้ากับทีมใหม่เขาก็พูดถึงความรู้สึกหลากหลายประเด็นบอกว่าเพื่อนร่วมทีม ที่แมนเชสเตอร์แต่เก่งกว่าที่ไลป์ซิก มากพอสมควรทำให้เจ้าตัวต้องพัฒนาตัวเองตามไปด้วยนะครับแล้วก็มีการแข่งขันภายในทีมที่เข้มข้นกว่าเดิมมีการแข่งขันในลีกที่แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยเขารู้สึกตื่นเต้นและก็อยากพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อช่วยทีมให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นตัวจริงในอีกไม่นานนี้ครับ หลังตลาดปิดตัวลงเนี่ยก็มีการ รีวิวออกมาอย่างละเอียดว่าในการเดินดีลตลาดซื้อขายรอบนี้เป็นอย่างไรบ้างครับก็มีการพูดถึงว่าทำไมทีมถึงต้องการเสริมแนวรุกทั้งตัวรุกฝั่งซ้ายตัวรุกฝั่งขวาที่เป็นเบอร์สิบและกองหน้าตัวเป้านะครับจากการวิเคราะห์เนี่ยมองว่าแมนยูไนเต็ดขาดเรื่องของความเฉียบคมในการจบสกอร์ต้องเร่งพัฒนาจุดนี้ก่อนครับแล้วค่อยไปจัดการเรื่องตำแหน่งอื่นๆซึ่งยังไม่ได้กองกลางและก็ได้ผู้รักษาประตูมาในช่วงท้ายนะครับ โดยเรื่องตำแหน่งกองกลางเนี่ยก็มีรายงานจากโรมาโน่พูดถึงด้วยว่าจริงๆแล้วยูไนเต็ดพยายามจะยืมคอนเนอร์กาลาเกอร์ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายของตลาดแต่ว่าโดนปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ต้องไปรออีกทีในช่วงเดือนมกราคม รายงานนี้มาจากฟาบริซิโอโรมาโน่เช่นเดียวกัน มาดูเรื่องขุมกำลังดาวรุ่งกันบ้างครับตอนนี้เจเจกราเบียลฟอร์มแรงมากๆนะครับในชุด ยู สิบแปด เขาเล่นข้ามรุ่นครับเล่นข้ามอายุแล้วก็แบกอายุไว้พอสมควรเพราะเขาเพิ่งอายุ สิบสี่ ปีตอนนี้ยิงไปแล้ว ห้า ประตูจาก สาม นัดแรกใน ยู สิบแปด นะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสจะเป็นเพชรเม็ดงามคนต่อไปครับแล้วตอนนี้เป็นดาวซัลโวอันดับสองของลีก ยู สิบแปด ด้วย ซึ่งทีมงานของยูไนเต็ดที่ดูแลเรื่องทีมเยาวชนและก็อมริมเนี่ยประทับใจฝีเท้าของเจเจกราเบียลนะครับดูแล้วมีอนาคตที่น่าจะขึ้นชุดใหญ่ได้ไม่ยาก ขยับมาดู ยู ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับมีอัปเดตสั้นๆมาฝากกันครับเมื่อวานเนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ด ของยูไนเต็ดลงเล่นช่วงอุ่นเครื่อง pre-season ก่อนเริ่มฤดูกาลนะครับเจอกับทีม พี เอฟ เอ Squad นะครับก็เป็นทีมรวมของ พี เอฟ เอ นักเตะที่น่าสนใจที่ลงไปเนี่ยก็มีเดโก้เลออนได้ลงเล่นนะครับมีเจมส์โอเวอรี่ แบ็คขวาที่ได้มาจากเพิร์ธกอลลี่เมื่อหลายฤดูกาลก่อนครับเป็นแบ็คที่ดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามองครับวิกเตอร์มูซ่าคนนี้เป็นตัวรุกอาเมอิมากิมอฟขึ้นมาเล่นชุดยูยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเจฟฟิกเกอร์เรานี่ใครจำได้เคยติดชุดตัวสำรองสมัยที่แมนยูไนเต็ดขาดแคลนกองกลางนะครับที่กองกลางบาดเจ็บหลายคนแล้วก็จิมทเวตคนที่ทำประตูให้กับยูไนเต็ดก็คือเชลาซี่เบอร์เจ็ดในภาพนะครับก็เป็นนักเตะชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่อุ่นเครื่องก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลในช่วงออกสาซีซั่นกับทีมชุดสำรองของปีศาจแดง มาดูข่าวดีต่อเนื่องข่าวแรกกันก่อนครับเรื่องของขุมกำลังแดนกลางเนี่ย ก็มีรายงานออกมาจากสตีเฟนเรียลสัน นักข่าวที่จะอัปเดตเรื่องของภายในทีมแล้วก็ขุมกำลังดาวรุ่งได้ค่อนข้างแม่นยำครับเขาก็บอกว่าแม้ว่าเซกูโคเน่จะไม่ได้เล่นในช่วง pre-season ที่อเมริกาเลยนะครับแต่ว่าทีมงานสตาฟของยูไนเต็ดเนี่ยมองว่าเขามีแววพัฒนาต่อได้แล้วก็จะมีบทบาทแน่นอนในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของทีมตอนนี้เนี่ยยังเล่นความฟิตอยู่จากการบาดเจ็บที่เคยเกิดขึ้น เขาถูกมองเป็นมิดฟิลด์ลำดับที่ห้าลำดับที่หกในขุมกำลังของทีมนะครับก็เป็นตัว standby จากพี่ๆชุดใหญ่ที่เล่นกันอยู่ก่อน สี่ห้า คนและก็จะได้ลองลงสนามในเกมอุ่นเครื่องแบบปิด นะครับช่วงพักเบรกทีมชาติการอุ่นเครื่องแบบปิดก็จะเกิดขึ้นบางทีก็แคริงตันหรือว่าสนามฝึกซ้อมที่จะเชิญทีมมาแข่งแล้วก็ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดแต่อย่างใดนะครับก็โคเน่อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีบทบาทในช่วงหลังตรงนี้เพราะว่า เขาถูกประเมินศักยภาพไว้สูงนะครับแล้วก็ทีมงานของยูไนเต็ดเนี่ยก็จะพยายามบ่มเพาะเขาเข้าเป็นเข้าไปในการดูแลเซกูโคเน่อีกหนึ่งข่าวดีครับรายงานจาก Solid Talk นะครับบอกว่า อาการบาดเจ็บของมาโนคุนย่าไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่หลายคนกลัวไว้ครับ ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาเข้ายิมฝึกซ้อมเบาๆได้แล้วนะครับแมนยูเต็ดให้เขาพักฟื้นที่แคริงตันแล้วก็ดูแลร่างกายอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับ ก็ลองลุ้นดูว่าเกมเจอซิตี้ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยจะกลับมาลงเล่นได้หรือเปล่า มีโอกาสกลับมาก่อนปลายเดือนกันยายนนะครับ ตามที่หลายๆคนเคยทราบข้อมูลไปว่าเขาน่าจะเจ็บแค่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ ช่วงนี้เนื้อหาอาจจะไม่ได้เยอะมากครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังเข้ามารับชมกันอยู่นะครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ